อ่าครับ สวัสดีครับ ก็รายการ Networking Master นะครับ วันนี้เราพามาที่งาน TCS Solution Day สองพันสิบสาม นะครับ ก็ในงานนี้นะครับ ก็มีอ่า Product ของ Vendor เกี่ยวกับด้าน Network และ Security มากมายนะครับ ที่อยู่รอบๆข้างตัวผมนะครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่ด้านข้างผมเลยก็คือ SourceFire นะครับ ถัดไปก็จะเป็น bluecoat ถัดมาจะเป็นด้าน Network นะครับ alcatellucent Juniper Wireless ของ Aruba Network นะครับ แล้วก็ FireEye นะครับ แล้วก็ polycom checkpoint แล้วก็ splunk นะครับผม ทีนี้เนี่ยในงานเนี่ยก็มี session การบรรยายอัปเดตเทคโนโลยีนะครับสาม session ด้วยกันนะครับ ก็จะมี session แรกนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องของ sdn Software Defined Networking ครับ ชื่อนี้ค่อนข้างจะใหม่ทีเดียวนะครับ อันที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องของ Countering Advanced Threat นะครับ การป้องกันพวกอ่าภัยคุกคามทางด้านความปลอดภัยนะครับ แบบ Advanced นะครับ แล้วก็แบบที่ สาม ก็คืออ่า byod Communication นะครับ ทีนี้เนี่ยรายการเราเนี่ยวันนี้ Exclusive มากครับ เรามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ผู้ที่เป็น speaker ทั้ง สาม ท่านนะครับ แบบให้ให้ทั้ง สาม ท่านเนี่ย brief หัวข้อมาเน้นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้มางานเนี่ยมาดูคลิปนี้กัน ก็จะได้เนื้อหาแบบเต็มๆครบถ้วนเลยครับผม
sdn นะครับ sdn ย่อมาจาก Software Defined Networking นะครับ คือวิธีการอ่า approach แบบใหม่ในการที่จะออกแบบในการที่จะสร้าง Network แล้วก็อ่า Operation Operate Network อ่าด้วยวิธีการใหม่ๆนะครับ หลักการก็คือใหม่ยังไงนะครับ ใหม่คืออาเดิมเนี่ยตัว Network เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อแต่ละ vendor เนี่ยจะผูกติดความสามารถผูกติดคุณสมบัติฟีเจอร์ต่างๆไว้ที่ตัวอุปกรณ์นะครับคอนเซปต์นี้คือเราจะแยก plane ของของตัว Network Device เนี่ยในส่วนของควบคุมนะก็คือส่วน Control Plane กับส่วนที่เป็น forwarding นะซึ่งซึ่งความสามารถ forwarding เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากจากโรงงานผลิตฮาร์ดแวร์เดียวกันอยู่แล้วนะเอาแยกออกมาจากกันนะครับแล้วดึงส่วน Control Plane เนี่ยส่วนควบคุมเนี่ยนะครับมาไว้ที่ตัวตัวซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเรียกว่า sdn Controller นะครับและ sdn Controller ตัวเนี้ยก็จะก็จะสั่งงาน Network ที่ที่ถูกแยก plane control ออกมาเนี่ยผ่านโปรโตคอลโปรโตคอลหนึ่งนะครับ ปัจจุบันเนี้ยที่นิยมใช้กันก็จะเป็น OpenFlow อันนี้คือเป็นแค่หนึ่งตัวอย่างนะของโปรโตคอลนะครับ ข้อดีของมันคืออะไรนะครับหนึ่งก็คือเปิดโอกาสให้ Developer นะครับสามารถที่ create innovation ใหม่ๆนะครับโดยที่ไม่ต้องยึดติดกับตัวฮาร์ดแวร์นะครับได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นนะเราจะเห็น Network Service เราจะเห็น Application Network หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ที่สั่งงาน Network หรือว่าที่ที่ต้องอาศัย Network เนี่ยมันจะเริ่ม แปลกใหม่และก็ซับซ้อนมากขึ้น นะครับ sdn ที่ที่เกิดมาในช่วงนี้ที่เราจะเห็นภาพชัดที่สุดก็คือ sdn ที่มาจากฝั่งที่เป็น Cloud นะครับ Cloud ก็คือความพยายามที่จะ รองรับการ move ของของไอ้ machine ที่อยู่ในรูปของ virtual นะครับอย่างเช่นพวก VMware อะไรพวกนี้นะครับ คือ move แทนที่จะ move จาก ฮาร์ดแวร์เครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อาจจะ move จาก data center หนึ่งไปอีก data หนึ่งเนี่ยไม่พอแล้วนะอาจจะ move จาก data center ของเราเนี่ยออกไปที่ cloud นะครับหรือ move จาก cloud provider รายหนึ่งไปอีก cloud provider รายหนึ่งซึ่ง ซึ่งไอตัว sdn เนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องนี้นะครับ ไอความสามารถหรือแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับที่ที่ทำให้ให้รองรับการ motion ของของพวก virtualize เนี่ยเขาจะเรียกว่า network virtualization นะครับแล้วก็เช่นเดียวกัน network virtualization จะเป็นแค่หนึ่งหนึ่งแอปพลิเคชันตัวอย่างหนึ่งที่ sdn เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาตอบโจทย์ได้นะมีอีกหลายอย่างนะครับที่ที่ sdn ทำได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องอาศัย device ที่รองรับนะอาศัยอาศัยความซับซ้อนของการ implement มากขึ้น หรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายที่ที่มากขึ้นตามไปกับกับคุณสมบัติพวกนั้นนะครับ คำแนะนำนะครับในการที่องค์กรนะฮะ คิดที่จะทดลองหรือว่า implement ตัว sdn เนี่ยอันดับแรกก็ มองให้ออกก่อนว่าเราต้องการ benefit หรือว่าต้องการแอปพลิเคชันหรือว่าต้องการ service อะไรจากจาก sdn ที่ network ปัจจุบันเนี่ยทำให้ไม่ได้ นะครับแล้วค่อยมองหาว่าเราจะใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับที่จะ ที่จะ invest มันขึ้นมานะทำ sdn ขึ้นมานะอาจจะเป็น เทคโนโลยีที่ สมมุติเราบอกว่าเราอยากจะได้ตัว Network Virtualization เพื่อจะรองรับการ mobile ตัว Virtual Machine เราอาจจะมองไปที่ตัวตัว VMware นะที่มี sdn ติดมากับตัวตัว Product นะตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำ prioritize นะทำ network partition นะครับหรือว่าทำ คิว โอ เอส Traffic Engineering พวกนี้อาจจะต้องใช้ device ที่ที่ที่มัน high end ขึ้นนะหรือว่าใช้ซอฟต์แวร์ที่มัน ที่มันต้อง ต้องเข้าไปโปรแกรมอุปกรณ์ network ทุกตัวนะครับ หรืออีกทางเลือกนึงคืออาจจะทดลองนะลองลองตั้ง lab ขึ้นมานะครับในในองค์กรอาจจะ set up ทีม อาร์ แอนด์ ดี ขึ้นมาเพื่อจะลอง research ดูว่าเราสามารถที่ใช้ประโยชน์จาก sdn ได้ได้ในแนวทางไหนบ้างนะโดยที่อาจจะไม่ต้องรอ vendor เข้ามา approach ก็ได้นะครับ ทางเลือกหนึ่งก็คือ open source นะครับ open source ก็คือมี controller base sdn นะครับ คือ Floodlight ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Open Daylight นะดาวน์โหลดนะ install เข้าไปบนบน hypervisor นะทำงานได้ แล้วก็สั่งงานสวิตช์ผ่านโปรโตคอล OpenFlow นะครับ โดยที่ตัวฮาร์ดแวร์เราก็ไม่ต้องยังไม่ต้องไปซื้อจาก vendor นะ เราจะใช้ตัว simulation นะที่ชื่อว่า Mininet เนี่ยเข้ามา simulate topology แล้วก็ลองแล้วลอง create simulate ดูว่ามันสามารถที่จะสร้าง network topology เพื่อจะตอบโจทย์ business เราได้ได้จริงๆไหมนะหรือว่า แล้ว คุ้มค่าที่จะ invest มันไหมนะครับอันนี้เป็นเป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องรอแนวโน้มของเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีมันมาจริงๆ ต้นทุนในการ invest ก็จะถูกลงนะ ซึ่งวันนี้ยังแพงอยู่
วันนี้นะครับผมก็พวก threat เนี่ย นะครับมีการพัฒนาตัวเอง มีวิวัฒนาการนะครับที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากระบบที่เป็น signature base นะครับพวกอุปกรณ์ที่เป็น firewall ไอ พี เอส Web Gateway Mail Gateway เนี่ย อาจจะไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด คือไม่สามารถ protect พวก threat ใหม่ๆ หรือว่า apt ได้ทั้งหมดนะครับ เราก็เลยจะต้องมีวิธีการมีกระบวนการที่จะคอยมา monitor คอย detect พวก malware ที่เป็นลักษณะที่เป็น advancedpersistantthreat เราอย่างเหล่านี้นะครับ ซึ่งไอ้พวกข้อจำกัดต่างๆเนี่ยพวก signature base หรือข้อจำกัดต่างๆนี้เนี่ย เราก็จะมี product บางตัวนะครับในตลาดนะครับที่ออกมาแล้วที่ที่จะคอย protect พวก advancedpersistantthreat ต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับตลาดก็จะมีหลายตัวนะครับ มีทั้ง FireEye มีทั้ง Sourcefire บางตัวคือเป็นพวก FireAMP อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับที่ช่วย protect องค์กรของท่านจาก apt ต่างๆ เหล่านี้ให้ได้นะครับ โดยวิธีการของเขาครับก็คือมันเหมือนกับจะจำลองนะครับจำลองเหมือนว่าเอ่อ simulate นะครับ โอ เอส ต่างๆนะครับมาลองเอาไฟล์ที่เป็นคล้ายๆ malware เนี่ยมาลอง run simulate ดูในแต่ละองค์กรดูเลยนะครับเราไม่เราเราไม่สามารถพึ่งพวก vendor ต่างๆ ได้นะครับเราเราลองมา run ที่ตัวองค์กรแต่ละองค์กรเองเลยนะครับแล้วก็จะมาดูว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ โอ เอส ต่างๆนี่เป็นอะไรนะครับถ้ามันมีผลกระทบคอยไปแก้ registry หรือไปทำให้ โอ เอส มีปัญหาต่างๆเนี่ยเราก็สามารถ detect แล้วก็ protect ได้ในทันทีนะครับในระดับองค์กรเรา นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งในวิธีการที่เราจะสามารถ protect เรื่องของ apt ให้ได้นะครับผม
ในส่วนของ Unified Communication สำหรับตัว byod นะครับผมในวันนี้ที่ผมพูดเนี่ย มองในเชิง Apply ใช้ตัวคอนเซปต์ของ Unified Communication มา Apply บนตัว Mobile Device ครับหรือว่าสำหรับ User ที่เป็น Mobility สำหรับ Mobile Device เช่น iPad Android Smartphone นะครับหรือว่า พี ซี ต่างๆเนี่ยเขาสามารถติดตั้งโปรแกรมพวก Unified Communication เนี่ยเขาสามารถใช้งานติดต่อสื่อสารในรูปแบบของ เสียงที่เป็น Voice over ไอ พี นะครับ Video Conference หรือว่า Web Conference รวมไปถึงสามารถแชร์เอกสารในประกอบการประชุมกันได้นะครับผมโดยที่ ตัว Unified Communication หรือว่า Communication สำหรับ byod เนี่ย ก็จะมาตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำงาน ร่วมกันโดยอาจจะเป็นลักษณะของ Virtual Team อาจจะหรืออาจจะไม่ได้นั่งอยู่ทำงานอยู่ที่ที่เดียวกันนะครับสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ นะครับผม ทีนี้ในส่วนของตัว ผลิตภัณฑ์เองเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว Microsoft Lync แล้วก็ polycom รวมถึง alcatel นะครับผม แน่นอนว่าหัวใจหลักของตัว Communication หรือว่า Voice over I P Video Conference เนี่ยหลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องให้ความสำคัญกับตัว Network Network ต้องมีการจัดการเรื่องของ Quality of Service หรือว่า คิว โอ เอส นะครับผม ต้องให้ความสำคัญกับตัวพวก Real Time Traffic พวกนี้นะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัว Security Concern ต่างๆนะผม ต้องให้ความสำคัญเช่นกัน ในส่วนของ Voice over I P Video Conference เองเนี่ยก็จะมีพอร์ตที่เราจะต้องเปิด ตามมาตรฐานของเขานะครับผมให้ service มันสามารถทำงานได้นะครับ เพราะทุกอย่างเนี่ย การสื่อสารทุกอย่างเนี่ยมันจะวิ่งออกไปบนใช้ ไอ พี ทั้งหมดนะครับผม แน่นอนว่าเราต้องให้ความสำคัญกับพวกนี้นะครับ การสื่อสารทุกอย่างไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรอยู่นอกองค์กรก็จะมี security ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ในส่วนของ benefit ที่ได้จาก communication บน byod นะครับผม ในมุมมองของผมเองในเชิงเทคโนโลยีเนี่ยผมว่าในองค์กรเนี่ยจะได้ benefit หลักๆเลยแน่ๆเลยเรื่องแรกนี่คือเรื่องของ productivity เพราะว่าเรามีทุกคนมี mobile device นะครับผม นั่นหมายถึงว่าเขาอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาก็สามารถติดต่อสื่อสารหรือว่าทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องของการทำงานขององค์กรเนี่ย ทำให้การทำงานเนี่ยคล่องตัวขึ้น ผลผลิตหรือว่า productivity เนี่ยเพิ่มขึ้นแน่ๆ ในเรื่องที่ สอง ประเด็นที่ สอง ก็คือเรื่องของ cost saving นะครับ ต้องขอบคุณเรื่อง สามจี ในบ้านเรานะผม ที่ทำให้ ช่องทางในการติดต่อสื่อสารผ่าน ไอ พี เนี่ย มีความเร็วมากขึ้นทำให้การ call ทุกครั้งที่ผ่านตัว Voice over ไอ พี เนี่ยก็ save ค่าใช้จ่ายเรื่องการโทร นะครับ และประเด็นที่ สาม อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัว mobile device เนี่ย จะมีการ refresh อยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเป็นเป็นเครื่องของพนักงานเอง พนักงานเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับมันก็อาจจะเป็นผลเป็นเป็นประโยชน์ทางอ้อมที่เราจะมีเครื่องใหม่ๆ เข้ามาตอบโจทย์ในเชิง business เพิ่มขึ้น นะ
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการ brief เทคโนโลยีทั้งสาม session นะครับ ข้อมูลแน่นมากเลยใช่ไหมครับ ก็หวังว่าเอ่อเพื่อนๆทุกคนนะครับก็จะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ และยังไงทางเรานะครับทางทีมงาน Networking Master ถ้ามีเอ่อข่าวสารด้านเทคโนโลยีเกี่ยวกับ Network ที่อัปเดตใหม่นะครับเราก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ